สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกับครูหนึ่ง ครูสุดารัตน์ เกตบันเทิง โรงเรียนบ้านหาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด
ជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះលីសានីរៀននៅសាលារៀនโรงเรียนบ้านหาดเล็ก
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนคำพื้นฐานหมวดเดือนนะคะ
ថ្ងៃនេះយើងមករៀនខែទាំងដប់ពីរទាំងអស់គ្នាណាចា
ค่ะ หนึ่งนะคะ เดือนมกราคม
មួយខែមករា
อ่านออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ มกราคม
និយាយតាមគ្រូណាចាមករាគម
สอง กุมภาพันธ์
កុម្ភៈ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
สาม มีนาคม
បីខែមីនា
มีนาคม
มีนาคม
สี่ เมษายน
បួនមេសា
เมษายน
เมษายน
ห้า พฤษภาคม
ប្រាំឧសភា
พฤษภาคม
พฤษภาคม
หก มิถุนายน
ប្រាំមួយមិថុនា
มิถุนายน
มิถุนายน
เจ็ด กรกฎาคม
ប្រាំពីរខែកក្កដា
กรกฎาคม
กรกฎาคม
แปด สิงหาคม
ប្រាំបីសីហា
สิงหาคม
สิงหาคม
เก้า กันยายน
ប្រាំបួនកញ្ញា
กันยายน
กันยายน
สิบ ตุลาคม
ដប់ខែតុលា
ตุลาคม
តុលាគម
สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ដប់មួយខែវិច្ឆិកា
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
สิบสอง ธันวาคม
ដប់ពីរខែធ្នូ
ธันวาคม
ธันวาคม
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาทำใบงานที่ เก้าทับสอง นะคะ คำชี้แจงนะคะ จงเขียนตามคำบอกให้ถูกต้องค่ะ
ក្រោយពីយើងរៀនហើយយើងមកសរសេរតាមអានទាំងអស់គ្នាណាចា
คำแรกนะคะ มกราคม
មករា
สอง กุมภาพันธ์
ពីរ កុម្ភៈ
สาม มีนาคม
បី មីនា
สี่ เมษายน
បួន មេសា
ห้า พฤษภาคม
ប្រាំ ឧសភា
หก มิถุนายน
ប្រាំមួយ មិថុនា
เจ็ด กรกฎาคม
ប្រាំពីរ កក្កដា
แปด สิงหาคม
ប្រាំបី សីហា
เก้า กันยายน
ប្រាំបួន ខែកញ្ញា
สิบ ตุลาคม
ដប់ តុលា
สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ដប់មួយ ខែវិច្ឆិកា
สิบสอง ธันวาคม
ដប់ពីរ ខែធ្នូ
ค่ะ หลังจากที่เราเรียนคำพื้นฐานหมวดเดือนไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ
យើងរៀនចប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងណាចា៎។
สวัสดีค่ะ
หนึ่งปีมีสิบสองเดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมีสามสิบเอ็ดวัน เช่นมกราคม เช่นมีนาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ จะมีเพียงสามสิบวัน เช่นเมษายน เช่นมิถุนายน มีอีกหนึ่งเดือนพิเศษ ชื่อเดือนกุมภาพันธ์ มี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้ วัน หนึ่งปีมีสิบสองเดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมีสามสิบเอ็ดวัน เช่นมกราคม เช่นมีนาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมีเพียงสามสิบวัน เช่นเมษายน เช่นมิถุนายน มีอีกหนึ่งเดือนพิเศษ ชื่อเดือนกุมภาพันธ์ มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน หนึ่งปีมีสิบสองเดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ